สวัสดีค่ะ วันนี้โมโมมิมี่เข้าครัวนะคะ วันนี้ก็จะมาทำน้ำผักผลไม้ค่ะ เพื่อบำรุงสุขภาพกันนะคะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับ ทานคนเดียว1แก้วใหญ่ๆเลยค่ะ ส่วนประกอบก็จะมี แครอทนะคะ แครอทสดๆที่เราหาซื้อได้จากตลาดล้างแล้วก็แช่ตู้เย็นนะคะ เพราะว่าการสกัดน้ำผลไม้นี้เรา นำผลไม้ไปแช่เย็นแล้วมาสกัดแล้วก็ทานน้ำเลยจะอร่อยมากเลยค่ะ เพราะว่ามันจะมีรสชาติออกเย็นนิดๆค่ะ เราไม่ต้องไปเติมน้ำแข็งแอปเปิ้ลเขียวค่ะ แล้วก็ กระชายค่ะ กระชายแล้วก็ใส่นิดหน่อยนะคะ ส่วนแครอทเนี่ย เป็นผัก ที่รับประทานถือว่าดีมากเลยนะคะ มันจะให้สารบำรุงสายตา เพราะว่าแครอทมีสารเบต้าแคโรทีนค่ะ มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ บำรุงสายตา รักษาโรคตาฟางตาต้ออะไรเงี้ย แล้วก็ มีสารต้านอนุมูลอิสระ และก็มีส่วนช่วยชะลอวัยที่เกิดจาก พอเราอายุเยอะเราก็จะมีริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำให้ระบบหมุนเวียนในเลือดดี ประมาณนี้ค่ะ มัน มีสรรพคุณหลายอย่างนะคะ เราก็ต้อง ไปเสิร์ชในอินเทอร์เน็ตดูค่ะ แครอทนะคะ ประเด็นคือเรารับประทานเน้นเรื่องบำรุงผิวพรรณ บำรุงสายตา เพราะว่ามันมีสารเบต้าแคโรทีนค่ะ มีวิตามิน A มีแคลเซียม วิตามิน C วิตามิน E อย่างเงี้ย มีหลายตัวค่ะ เราก็จะมาดูว่าแอปเปิลมีอะไรบ้าง ค่ะ ส่วนแอปเปิลเขียวนะคะ ประโยชน์ของแอปเปิลเขียวคืออุดมไปด้วยไฟเบอร์ค่ะ ใยอาหารนะคะ จริงๆแล้วถ้าทานได้แนะนำให้ทานปอกเปลือกแล้วก็ทานเนื้อเลยค่ะ แอปเปิลเขียวนะคะ เพราะไฟเบอร์เขาสูงมากเลย เหมาะสำหรับคนที่ควบคุมน้ำตาล หรือว่าต้องการควบคุมเรื่องน้ำหนัก อันเนี้ยถ้าทานทั้งผลอย่างเงี้ยดีมากเลยค่ะ ทานเนื้อด้วย เพราะว่าใยอาหารเยอะ แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะสำหรับแอปเปิลเขียว แอปเปิ้ลเขียวเนี่ย มันจะมีรสชาติออกเปรี้ยวๆแต่ว่าบางถ้าลูกเล็กหน่อยก็จะเปรี้ยวเยอะถ้าลูกใหญ่ประมาณนี้ก็จะเปรี้ยวน้อยค่ะ บางลูกเนื้อฟูๆก็จะออกหวานๆนะคะรสชาติจะออกเปรี้ยวๆเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักด้วยนะคะ รับประทานแอปเปิลเขียวเพราะว่า เรื่องน้ำตาลมีน้อยมากค่ะ เนี่ย ก็ข้อมูลเราก็คร่าวๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า กระชายมีอะไรบ้าง ค่ะส่วนกระชายนะคะ ก็เป็นกระชายเหลืองบ้านเรานี่แหละค่ะที่เราเอามาสำหรับ ผัดชา ประมาณนี้ค่ะ ที่ว่ามาซอยใส่ผัดกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็มา ทำใส่น้ำผักผลไม้ค่ะ กระชายมีหลายแบบนะคะ มีกระชายขาวกระชายเหลืองกระชายดำค่ะ สรรพคุณของกระชายนี่ถือว่าดีมากเลยนะคะเทียบเท่าได้กับ โสม เนี่ยค่ะเทียบเท่าได้กับโสมเลยนะคะ ใช้ บำรุงร่างกายค่ะเป็นยาอายุวัฒนะ ช่วยบำรุงธาตุในร่างกายค่ะ มีฤทธิ์เหมือนโสมทุกอย่างเลยนะคะกระชายเหลืองมีสรรพคุณแก้วิงเวียน แน่นหน้าอก ช่วยบำรุงกำลัง บำรุงหัวใจ บำรุงกระดูกปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกาย มีอีกหลายๆข้อนะคะกระชายที่ว่ามีคุณสมบัติดีมากเลยค่ะ วันนี้เราก็เอามาดัดแปลงทำน้ำผักผลไม้ค่ะ เพื่อสุขภาพนะคะเราก็มาทำกันเลยประโยชน์ของผักผลไม้มีมากกว่านี้นะคะเพียงแต่ว่าอันนี้เราก็แนะนำคร่าวๆค่ะเราก็มาทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็ปอกเปลือกแครอท ปอกเปลือกทิ้งนิดนึงค่ะเพราะว่า ต่อให้เราล้างแล้วก็ควรจะปอกทิ้งนะคะ อุ้ย ก่อนที่เราจะใส่เครื่องสกัดนะคะเราก็ ฝานให้เป็นบ้างนิดนึงค่ะ แบบนี้ค่ะ ช่วยให้เครื่องทำงาน ไม่หนักมากนะคะ ส่วนแอปเปิล ไม่ต้องปอกเปลือกค่ะ ผ่าเอาแค่เม็ดออกนะคะ เขาว่าแอปเปิลทานเม็ดไม่ดีค่ะ แต่ว่าไม่ดียังไงอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ ฟังเขาต่อมา แต่จริงๆก็มีใครทานเม็ดแอปเปิลเนาะ เอาออกก็เพื่อความสบายใจ โอเค เราใส่แอปเปิล2ลูก แครอทให้รสชาติหวานมันค่ะ ส่วนแอปเปิล มีรสชาติอมเปรี้ยวๆ เราก็จะได้น้ำผักผลไม้ที่หวานนิดๆ เปรี้ยวหน่อยๆ อร่อยค่ะ ส่วนกระชายเราก็ใช้บำรุงร่างกาย ใส่นิดๆหน่อยๆ กระชายทานมากไม่ดีนะคะ ร้อน กระชายมีฤทธิ์ร้อนค่ะ ทานมากๆร้อนในได้นะคะ แต่ถ้าทาน นิดๆ เพื่อเป็นยาบำรุงร่างกายดีมากเลยค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะทำการ สกัดน้ำผลไม้กันค่ะ ค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ เราก็ประกอบน้ำประกอบเครื่องน้ำเครื่องสกัดน้ำผักผลไม้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเครื่องสกัดเย็นนะคะ เราก็มาทำการเปิดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เครื่องเขาจะทำงานประมาณนี้ เราเอาผลไม้ที่มี กระชายใส่ก่อนนะคะ มันเป็นผลไม้ที่เนื้ออ่อนนะคะ ใส่ลงไป แล้วตามด้วยแอปเปิ้ล เนี่ยค่ะ เครื่องเขาก็จะทำการบีบอัด สกัดเอาแต่น้ำออกมาค่ะ เนี่ย อาจจะมืดหน่อยนะคะ เพราะว่าไฟในห้องมืดค่ะ แล้วก็ใส่ลงไป เครื่องเดี๋ยวนี้บางเครื่องสามารถใส่แอปเปิลได้ทั้งลูกเลยนะคะ เราใส่ออกไปแล้วก็ น้ำก็จะออกมาอีกหนึ่งข้าง แล้วก็ใช้ตะแกรงกรองนะคะ เพื่อไม่ให้กากลงไป ส่วนอันนี้คือกากที่เขาแยกออกมาแล้วค่ะ เนี่ย อันนี้ก็คือกากของกระชายนะคะ ที่หล่นลงไปก่อน แล้วก็ตามด้วยกากของแอปเปิลค่ะ ส่วนน้ำก็จะออกมาอยู่ใน ถ้วยที่เรากรองเอาไว้เรียบร้อยแล้ว หอมกระชายค่ะ สดชื่นมากเลยค่ะ ขนาดยังไม่ได้ทานนะคะ เราก็ใส่แครอทไป นี่เขาก็จะการบีบ เขาเรียกว่าสกัดน้ำผลไม้เป็นเครื่องสกัดเย็นค่ะ เราก็จะได้ทานน้ำผลไม้สดๆเพื่อสุขภาพกันนะคะ นี่ กากเขาก็จะออกมาแบบนี้แหละค่ะ นี่น้ำ ผลไม้สกัดสดๆเลยค่ะ นี่ค่ะ แครอท3ลูก ใหญ่ๆ แอปเปิ้ล2ลูก กระชายประมาณ 2-3 แง่ง แล้วแต่เราจะใส่นะคะ ก็จะได้น้ำผลไม้สกัดเย็น ก็1แก้วใหญ่ๆเลยอะค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็ รอสักแป๊บนึงแล้วเราจะนำมาใส่แก้วนะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้ว เราก็เอาถาดกรองกากออกนะคะ เสร็จแล้วเราก็ มาทำการ ตักฟองออกนิดหน่อยค่ะ มันก็จะมีฟองเนาะ เห็นกันไหมเนาะ นี่ ตักฟองออกค่ะ ผักผลไม้ใส่ตู้เย็นมันมี เย็นแล้วนะคะ อันนี้ก็พร้อมที่จะรับประทานเลย ไม่ต้องใส่น้ำแข็ง นี่ เสร็จแล้วเราก็มาทำการใส่ขวดแก้วกัน นี่ เห็นไหมคะ สีสันน่าทานค่ะ แต่สีแครอทจะออกมากกว่า แอปเปิลจะมองไม่ออกเลยค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมรับประทานค่ะ น้ำ ผักผลไม้สกัดค่ะ ไม่ต้องเติมน้ำ ไม่ต้องเติมน้ำตาลนะคะ ได้รสชาติ ผลไม้แล้วก็ผัก เน้นๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามชม วันหลังเราจะทำน้ำ กระชาย สกัดแล้วก็มาผสมน้ำผึ้งมะนาว ทานอร่อยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามชม สวัสดีค่ะ